ฮันแน่บอกเลยว่าคลิปนี้ฮิรุอัดตอนกลางคืนแล้วค่ะทุกคน ถ้าเราอัดกลางวันเราก็จะได้ mood แบบนิ่งๆไง มันก็จะน่าเบื่อหรือเปล่า เราก็ต้องมาเป็นตัวเองในเวอร์ชันไลฟ์เวอร์หน่อยนิดนึงอะเนาะ ในระหว่างนี้ทุกคนก็จะเห็นคลิปว่าเราแบบได้ทำการเขียนจดหมาย เฮ้ยมันคือจดหมายอะไร มันคือจดหมายจากกิจกรรมสคส สองพันยี่สิบห้า ที่ฮิรุจะส่งจดหมายให้กับคุณฟางข้าวนะคะ ยังสามารถลงทะเบียนได้ถึง ห้า มกรานะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปกรอกฟอร์มข้างล่างนะ ใช่แล้ว แต่ว่าทุกคนต้อง <laughs> สู้ๆกับการอ่านลายมือฮิรุนะคะ yeah มาดูกันดีกว่าว่าคุณฮิรุเขาจะเขียนอะไรให้กับตัวเองนะคะ เออ จากคุณลลออหอรอนะคะ คือเลลินอาฮิรุนั่นเอง คุณทางนั้นยังจำตอนที่ได้เจอฮิรุครั้งแรกได้ไหมคะ ช่วยเล่าให้ฮิรุฟังหน่อยได้ไหม และฮิรุก็เขียนไปว่าจำได้ดี บุคคลที่สั่นกลัวในใจตอนมีคนมาดูไลฟ์ครั้งแรก แต่พอคิดทบทวนก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่อะไร จากวันนั้นที่ตัดสินใจอยากค้นหาตัวเองแล้วลองทำเลย แกตัดสินใจได้ดีมากเลยนะ ได้ลองทำได้ประสบการณ์ถึงแม้จะก้าวเดินช้า แต่มีเรื่องราวให้เล่า อะไรอะเล่าว่าแกทำเต็มที่แค่ไหนตลอดเส้นทางเลยใช่ไหมล่ะ เออ คือจะบอกว่าเป็นจดหมายที่เขียนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวานะคะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ ก็มีช่วงที่แบบเออเราทิ้งช่วงไว้ให้เราแบบจำไม่ได้ว่าเราเขียนอะไรให้ตัวเองนะ อืมฮิรุก็จำได้นะคะ จำตัวเองในวันแรกที่มาไลฟ์ได้จริงๆว่าเราทำอะไร จำได้ว่าตอนนั้นน่ะที่ฮิรุได้มาไลฟ์คืออยากที่จะลองไลฟ์ว่าแบบเอ้ยถ้าเราไลฟ์เราจะถนัดแนวทางแบบไหนนะ เราชอบแบบ free talk คุยกับคนอื่นหรือว่าเล่นเกมหรือว่าร้องเพลงอะไรทำนองนั้นแบบเวลาไลฟ์เราจะเป็นยังไง เพราะว่าเราเป็นคนที่ก็ชอบพูดนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราแบบสามารถที่จะพูดกับคนแปลกหน้าได้หรือเปล่า ใช่ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าจำได้ดีบุคคลที่สั่นกลัวในใจ ตอนมีคนมาดูไลฟ์ครั้งแรก อืม ตอนที่แบบคนมาดูแล้วก็คุยกับฮิรุครั้งแรก ฮิรุจำได้นะว่าเขาคือใครแล้วแบบว่าตอนลงไลฟ์ก็คือฮิรุก็ เหมือนแบบใจสั่นนิดนึงว่าแบบอุ้ยแบบมันไม่ใช่ตื่นเต้นอะแต่มันแบบเป็นความกังวลความแบบอะไรต่างๆนานา แต่ก็ตื่นเต้นไว้นะจำไม่ได้แล้วอะเอ้ยแต่จำได้สิ นั่นแหละค่ะท้ายที่สุดแล้วอะมันมีแค่วันนั้นแหละวันเดียวที่ตื่นเต้นเพราะว่าพอตอนดึกแบบคิดใช่ป่ะว่าเอ๊ะเราตื่นเต้นเราแบบกลัวที่จะขึ้นไลน์ไหมอะไรเงี้ยคำตอบคือหนูไม่กลัวที่จะขึ้นไลน์นะหนูแบบ หนูแบบรู้สึกอยากเจอคนใหม่ๆอีกเพิ่มขึ้นอะไรทำนองนั้นนะคะเนี่ยแหละถึงบอกว่าไม่ได้แย่อะไรแล้วก็ตลอดทางก็มีเรื่องให้เล่าใช่ไหมใช่ตลอดทางหนูก็ว่าหนูมีเรื่องให้เล่านะอยู่ที่ว่ามันเล่าได้แค่ไหน <laughs> เรื่องมันก็เป็นแค่นั้นแหละนะคะต่อไป แล้วต่อจากนี้มีอะไรอยากบอกฮิรุไหมคะฮิรุจะเก็บไว้อ่านอย่างดีเลยนางฮิรุก็บอกไว้ว่าต่อจากนี้สดใสเข้าไว้น้อยให้น้อยเป็นตัวเองให้ชัดเจนจะได้ไม่อึดอัดทีหลังหัดวอร์มคอบ่อยๆเดี๋ยวเสียงหายจะมานอนอีกไม่ได้นะแล้วก็มีสติก่อนพูดด้วยนี่ ประโยคท้ายก็ยังไม่สามารถที่จะให้ตัวเองดีขึ้นได้นะคะ <laughs> การมีสตินี่คือแบบ <sighs> ก็ก็มีค่ะก็พยายามมีแต่ว่าบางที สมองอะกับปากมันออกมาไม่ทันกันอะทุกคนมันก็จะแบบว่ามันไม่ใช่ลิ้นพันกันอะแต่มันเป็นพูดพันกันอะใช่ แล้วก็ สดใสเข้าไว้ใช่ตอนนี้ฮิรุก็จะสดใสนะคะเพราะว่าชอบตอนตัวเองที่ที่สดใสเหมือนกันเนี่ยเขาเป็นอีกแล้ว <laughs> แล้วก็น้อยให้น้อยนะเออน้อยให้น้อยนะฮิรุรอรออหอรอเขาบอกไว้ว่าน้อยให้น้อยนะเออแล้วก็เป็นตัวเองให้ชัดเจนจะได้ไม่อึดอัดทีหลังประโยคนี้มันเพราะอะไรนะคะมันเพราะว่าถามว่าตลอดการไลฟ์เราเป็นตัวเองไหมเราก็เป็นนะแต่ว่าไอ้คำว่าที่เราไม่เป็นเราเป็นตัวเองให้ชัดเจนมันคือการที่แบบกล้าที่จะปฏิเสธอะแบบว่าช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยฮิรุก็ยังแบบ เอ่อรับมือกับบางการกระทำเวลาที่คนเข้าหาไม่ได้ใช่ไหมคะซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นอะเราก็จะมาอึดอัดภายหลังถูกไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือไม่รู้ว่าเรารับมือขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ค่อยเจอก็ไม่รู้แต่ว่านั่นแหละก็อยากบอกตัวเองนะคะว่า ถ้าคิดอะไรก็ชัดเจนไปนะคะจะได้ไม่ต้องอึดอัดทีหลังเนาะ yes sir แล้วก็หัดวอร์มคอบ่อยๆเป็นประโยคที่บอกตัวเองตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้นะคะก็ ยังไม่ทำค่ะ <laughs> วอร์มคอบางช่วงค่ะช่วงไหนที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงค่อยวอร์มคอแต่ช่วงที่แบบยังพูดมากอยู่คือไม่เคยหัดวอร์มนะคะมันมีช่วงหนึ่งที่แบบ หายไปจริงจังมากทุกคนหมายถึงว่าเสียงอะแบบแบบว่าเขาเรียกว่าตอนนั้นคือตกใจมากแต่คือเพราะว่าตอนนั้น ที่บ้านเขาทำบ้านแล้วมันฝุ่นคุ้งค่ะทุกคนแล้วแบบหนูก็เลยเสียงหายไปเลยโดยที่ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่ามันเพราะสิ่งนี้แต่พอแบบคิดไปคิดมาโอเคสิ่งนี้แหละที่ทำให้เราเสียงหายเพราะว่าตอนนั้นเสียงก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยน้ำก็กินน้ำอุ่นปกติแต่คือแบบสภาพเสียงคือหนูแบบหายแบบหายเลยแบบงงๆ ตอนนั้นคือตกใจแล้วก็ แอบนอยนิดนึงว่าทำไมแบบเกือบเฟลแล้วจริงๆเออต่อไปอีเมล Discord นะคะคุณมอนะคะโอเคข้ามไปนะคะ <laughs> อีเมลหรือ Discord ของคุณก็คือที่เราจะจัดส่งในรูปแบบออนไลน์นะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆจะเลือกเป็นอีเมลก็ได้นะคะใครสะดวกอีเมลก็ส่งอีเมลใครสะดวกเป็นช่องทาง Discord ก็เป็นช่องทาง Discord นะคะทุกคนใช่แต่ว่าฮิรุจะไม่ตอบข้อความส่วนตัวต่อนะคะจะส่งก็คือส่งอะไรทำนองนั้นเพื่อ เขาเรียกว่าขจัดปัญหานะคะแต่ว่าสามารถพิมพ์ อะไรทิ้งท้ายได้ที่มันแบบไม่เกินขอบเขตนะทุกคนสุดท้ายนี้ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาจะเป็นยังไงเอ้ยผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะมีอะไรอยากที่ อะไรอ่ะเอาใหม่ดิหนึ่งสองสามสุดท้ายนี้ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะมีประโยคอะไรที่อยากได้รับจากฮิรุไหมฮิรุจะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะมอบมอบคำพูดเหล่านั้นให้คุณ สามารถระบุมาได้เลยค่ะ ก็ทั้งปีนี้เหมือนจะไม่ใช่ปีที่เป็นไปตามแผน แถมได้แผนมาด้วย แต่ก็อยากบอกว่าเธอทำเต็มที่แล้วจริงๆ นึกถึงคำดีๆที่ได้รับสิ ก็เก่งนี่ใช่ไหมล่ะ ปีนี้ก็ถือว่าได้เรียนรู้และเติบโตหลายเรื่องเลย และขอบคุณที่เข้าใจและรักตัวเองขึ้นนะ เอ้ย นะคะ ก็ ใช่แล้ว อืม เราค่อยพูด part นี้ตอนที่แบบตอบคำถามดีกว่า แต่ว่าเอาเป็นว่า ขอบคุณที่ตัวเองรักตัวเองมากขึ้นจริงๆ แบบ มันไม่ใช่ว่าเรา รักตัวเองมากขึ้นแต่ใน อะไรอ่ะ <laughs> รอบที่สามร้อยสามสิบแปดล้าน ก็ขอบคุณที่รักตัวเองขึ้นเนาะ อืม ต่อไปนะคะ ถึงคำถาม ยี่สิบ ข้อจากเว็บสนุกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะ เอ่อ พูดทุกข้อหรือเปล่านะทุกคน ดังนั้นนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกได้นะ ก็คือว่าถ้าทุกคนได้ยินข้ามข้อแบบข้อที่หนึ่งแล้วไปข้อที่สี่อ่ะ แปลว่าข้ามค่ะ เออ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่ามันหายไปไหน เราจะเรียวๆแบบนี้เลยนะ อืม ข้อหนึ่งเขาบอกว่าปีนี้เราค้นพบอะไรใหม่บ้าง และอะไรที่เป็นเรื่องที่เราตกหลุมรัก ปีนี้หนูค้นพบอะไรใหม่หรอ จริงๆหนูคิดว่ามันน่าจะหลายอย่าง ทั้งแบบค้นพบแล้วเฟล แล้วก็ค้นพบแล้วดีอะ เก็ตปะ อืม ก็อย่างถ้าเราค้นพบอะไรใหม่เนาะ ก็จะเป็นการที่แบบ เฮ้ย หนูสามารถแต่งเพลงได้ อันนี้ไม่ใช่แต่งเพลงสิ เขียนเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเรื่องที่แบบ เราได้ลองทำแล้วเราก็แบบ เฮ้ย เราก็ทำได้นี่นะ อืม ค้นพบว่า skill การวาดปีนี้เราแบบ เราโตจากปีที่แล้วนะ อะไรทำนองนี้ ค้นพบว่าหนูอ่ะ ก็กล้านี่แบบตอนที่หนูซื้อแรมมาใช่ไหม แล้วหนูอ่ะ ก็ตอนแรกจะคิดว่าไป อ่า ร้านไปใส่แรมให้ แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่า หนูก็ <laughs> เกิดอาการแบบ คือเป็นคนไม่ค่อยชอบออกบ้านอะทุกคน แล้วหนูก็รู้สึกว่า ถ้าครั้งนี้ เออแบบเราใส่ได้อะ เราจะใส่ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็เลยลองถอดไอ้ฝาหลังมา แล้วหนูก็ ประกอบทุกคน แล้วหนูก็ใส่แรมได้จริงๆ เออ ค้นพบเนี่ย ค้นพบนะคะ ใช่ แล้วแบบหนูดีใจที่ตัดสินใจ ที่ประกอบแรมเอง แล้วก็ซื้อแรมในตอนนั้นมากๆเลย เพราะว่า ทุกอย่างมันดีขึ้นเร็วขึ้นแรงขึ้น ถึงแม้มันไม่ได้แรงมากแบบ อืม เครื่องหนูก็ยังด็อกดอยเหมือนเดิมนะคะ <laughs> สามารถ สนับสนุนทางการเงินได้นะคะ ไม่ว่าจะการ Subscribe หรือว่าการ โดเนท ก็ตาม เออ นะคะ แล้วก็คิดว่าอาจจะมีอีกนะ แต่ว่าจำไม่ได้อ่ะ อืม ส่วนอะไรเป็นเรื่องที่เราตกหลุมรัก อ่ะ นึกไม่ออกอีกด้วย <laughs> เรื่องที่เราตกหลุมรักกันหนูว่ามันน่าจะเป็นช่วงๆนะ แบบช่วงนี้เราอาจจะอินการแต่งเพลง ช่วงนี้อินการแบบ เขียน ช่วงนี้อินการวาด ช่วงนี้อินการศึกษา มันแบบ หนูว่าหนูน่าจะตกหลุมรักทุกช่วงเวลาที่หนูมีความสุข นี่ โห มันสวยจังเลยอ่ะ คำตอบนุง โถเอ้ย <laughs> แล้วก็ข้อสองนะคะ มีเรื่องประหลาดใจสักเรื่องไหมที่ทำให้เรารู้สึกยินดี เรื่องประหลาดใจที่ทำให้หนูรู้สึกยินดีเลยปีนี้ เป็นเรื่องที่ <laughs> เจ้าของเรื่องอาจจะรู้สึกว่าได้ยินบ่อยมากจริงๆ แต่ว่าเป็นเรื่องประหลาดใจที่หนูแบบไม่คิดว่าจะมีคนรอคอยหนู ทุกคนคะถ้าเราชอบหรือว่าอยากติดตามเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็แบบว่าให้กำลังใจกันวันละเล็กวันละน้อยก็เป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนก่อนที่มันจะสายไป ข้อสามคือสิ่งที่ทำสำเร็จและทำให้เราภูมิใจในตัวเองที่สุดที่สุดปีนี้แบบแบบมากๆอ่ะมันอาจจะไม่มีหรือเปล่าหนูแต่ว่าหนูรู้สึกว่าทุกความสำเร็จที่เราทำอ่ะอย่างเรื่องการเขียนเนื้อเพลงเงี้ยที่หนูไม่คิดว่าตัวเองจะเขียนเนื้อเพลงเอ้ยจริงๆข้อนี้ก็ควรอยู่ข้อสองเหมือนกันนะเนี่ย หนูก็รู้สึกว่านี่ก็คือสิ่งที่หนูภูมิใจนะว่าแบบเฮ้ยหนูแบบทำ อะไรที่แบบว่าอยากให้ เอ่อเขาเรียกอะไร ศิลปินที่เราชอบเงี้ยสำเร็จไม่ว่าจะเพลงไม่ว่าจะ art fan art ที่เราทำให้ เราก็ภูมิใจที่มันออกมาดีแล้วก็ดีใจที่มันสำเร็จ อะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็ เรื่องของ สิ่งที่ดองไว้ด้วยเออแบบว่ามีเรื่องที่เราดองไว้แล้วเราเอามันออกมาทำจริงๆถึงแม้ตอนนี้ยังไม่ final แต่ว่าเราเอามันออกมาทำได้เราไม่ได้เก็บไว้ในคลังดองนะคะหนูก็ชอบอันนั้นเหมือนกันเออหนูว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่หนูก็ภูมิใจนะใช่ข้อสี่คือปีนี้ซื้อของอะไรแล้วถูกใจที่สุดที่สุดอีกแล้วเหรออ่าสายตามันเหลือบไปเห็นคือตอนที่หนูเจอข้อนี้หนูจำได้ว่าหนูคิดจะตอบกระเป๋าทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่าปีนี้สิ่งที่หนูซื้อแล้วหนูภูมิใจคือหูฟังค่ะ <laughs> หูฟังมันมันดีมากคือทุกคนมันเป็นครั้งแรกที่หนูซื้อหูฟังนี้ถึงแม้ราคามันแรงสำหรับหนูนะแต่ว่าตอนที่หนูซื้ออีกหูฟังหนึ่งให้กับที่บ้านอะไรเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหูฟังหนูแม่งดีแบบ perfect อะคือชอบหูฟังตัวเองมากเลยอะไรทำนองนั้นนะคะใช่ก็เลยปีนี้ซื้อหูฟังให้ตัวเองแล้วถูกใจที่สุดค่ะเออข้อห้านิสัยหรือกิจวัตรประจำวันอะไรที่เราทำได้ในปีนี้แล้วมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในตัวเราขอตอบว่าไม่มีค่ะทุกคน <laughs> ข้อหกมีปัญหาหรือเรื่องอะไรบ้างที่เราเลือกเผชิญหน้าแทนที่จะเดินหนีแบบเดิม โอ้ my god เลือกเผชิญหน้าหนูคิดว่าการกลับมาไลฟ์ใช่การกลับมาไลฟ์ช่อง lanlinahiru อะคือ สิ่งที่หนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องไม่ใช่ปัญหานะแต่มันคือเรื่องที่หนูเลือกที่จะเผชิญหน้าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่แบบมันทำให้หนูแบบเผชิญหน้าแล้วก็กล้าคือกลุ่มคนจริงๆแบบว่าทั้งผู้ติดตามที่เขาแบบรอคอยจะสนับสนุนเราอยู่ตอนนี้แล้วก็คนรอบข้างที่แบบว่าพี่โบ๊ทจ๊อบซังอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดกรอกหูหนูบ่อยๆว่าคิดถึงนะเวลาคุณอาฮิรุไลฟ์อย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้หนูกล้าเผชิญหน้าแล้วก็กลับมา คือจะบอกว่าความกลัวในปีนี้ของหนูอะมีหลายเรื่องมากเลยนะ สิ่งหนึ่งก็คือการกลัวการขึ้นไลฟ์เว้ย จากข้อแรก เอ้ย ข้อไหนนะ ไม่ใช่ข้อแรกสิ ตอนฟอร์มอะหนูอาจจะบอกว่าเราตื่นเต้นที่จะเจอผู้คนใช่ปะ เราอาจจะแบบสั่นกลัวในตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้กลัวการขึ้นไลฟ์ แต่ว่าปีเนี้ยหนูกลัวการขึ้นไลฟ์มากเลยอะ คือหนูแบบนอกจากการที่เราเจอเรื่องอะไรมาแล้ว เราก็กลัวว่าเราจะไม่มีใครรอเราอยู่ ใช่ นี่คือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ของหนูที่หนูอะไม่กล้ากดขึ้นไลฟ์เลย คือบ่อยครั้งที่แบบเฮ้ย เล่าแล้วจะมีใครอินกับหนูป่ะทุกคน <laughs> คือเห็นภาพอยู่ตอนนี้คือมันจะอินเฉยเลยอะเออ คือหนูอะแบบว่าบ่อยครั้งนะที่หนูอะเจอเกมใหม่ๆแล้วหนูก็เปิดหน้า Streamlabs ขึ้นมาไว้ทุกคน แล้วหนูก็มอง แล้วหนูก็อยากกด go live มาก แต่ว่าหนูก็ไม่กล้าที่จะกด go live อะไรเลย จริงๆ มันแบบดีใจนะที่ตัวเองกลับมาทำในสิ้นปีนี้นะคะ อืม แล้วก็ข้อเจ็ดนะ เรื่องอะไรบ้างที่เราได้ขอความช่วยเหลือมาแล้ว เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคือไม่ฝืนทำเองจนเกินไป ก็อาจจะเป็นเรื่องสังคมที่อยู่ละกัน พี่โบ๊ทอีกแล้ว <laughs> จริงๆคำว่าพี่โบ๊ทมันคือกลุ่ม มันคือจ๊อบซัง พี่น้ำ คุณกี้ คุณต้า เพื่อนหนูอะไรเงี้ย คือมันคือกลุ่มก้อนกลุ่มหนึ่งอะที่แบบเราได้เจอในปีนี้ พี่ยูด้วยแล้วกัน <laughs> ต้นน้ำยังอยู่นะคะ เออ คือมันคือกลุ่มจริงๆคำว่าพี่โบ๊ทอะ เออ แบบเจอคนแวะเวียนผ่านไปผ่านมาแล้วแบบ หนูรู้สึกว่าการขอความช่วยเหลือมันอาจจะไม่ใช่รูปธรรม แต่ว่าหนูมองว่าการขอความช่วยเหลือที่หนูได้รับจากกลุ่มนี้มันคือการที่เวลาหนูเบรกดาวน์แบบสภาพจิตใจพังแบบรู้สึกไม่ไหว เชื่อใจใครไม่ได้ รู้สึกกลัว รู้สึกแบบอยากเล่นเกมแต่ก็ไม่กล้าทำอ่ะ หนูก็มีกลุ่มเนี้ยที่เขาแบบว่าคอยอยู่เป็นเพื่อนเรา คอยพาเราก้าวผ่าน คอยให้กำลังใจ ข้อแปด ความสัมพันธ์กับคนรู้จักคนไหนที่ทำให้เราทึ่งมากที่สุด ขอตอบอีกครั้งว่าพี่โบ๊ทค่ะ <laughs> ตอบเลยว่าพี่โบ๊ทค่ะ คือพี่โบ๊ทอ่ะ อ่าเคยเล่าแล้ว แต่หนูไม่เคยเล่าแล้วแบบบันทึกไว้ในไลน์ เอ้ย ในคลิปแบบนี้นะคะ ใช่ มันเป็น เราจะเป็นคลิปที่สมมุติว่าทุกคนแบบอยากรู้จักฮิรุแล้วมาย้อนดูคลิปเก่าๆเงี้ย ทุกคนก็จะได้ยินเรื่องราวนี้แล้วว่าแบบเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม อืม เท่จะตาย โห คิดมาแล้ว <laughs> เราเล่นเราเล่น ข้อนี้นะคะ ที่ตอบว่าพี่โบ๊ทเพราะว่าหนูอะเป็นคนที่เวลาเจอใครในโลกออนไลน์อะจะมีกำแพง พี่โบ๊ทเป็นคนแรกเลยนะ ในช่วงนั้นอะที่แบบเจอปุ๊บแล้วหนูก็แบบทักพี่โบ๊ทว่าเสียงพี่โบ๊ทมันให้ความรู้สึกเหมือนนักพากย์อะไรเงี้ย เออ ด้วยความตอนนั้นเราก็แบบ stream เว้ย แต่ว่าเป็น stream เริ่มต้นเลยทำนองนั้น เราก็ มีความสนใจงานพูดอะแล้วพอหนูทักอย่างนั้นอะพี่โบ๊ทก็แบบเฮ้ยคุยยาวกลายแบบว่ามัน sync กันแล้วแบบพอรู้ว่าแบบพี่โบ๊ทเฮ้ยอยู่อีสานด้วยโอ้โห sync กันไปอีกทุกคนแล้วเป็นครั้งแรกที่แบบทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากกับการให้ช่องทางแลกเปลี่ยนกับพี่โบ๊ทแบบทุกอย่างแบบไม่เคยเกิดขึ้นเลยจนมันไวจนแบบตอนนี้คือรู้จักพี่โบ๊ทกันมาสองปีแล้วแล้วพี่โบ๊ทก็ยังเป็นคนที่เหมือนเดิมไนท์เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกคนทุกวันนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องเราเจอกันครั้งแรกแม่งก็ยังเป็น topic ที่น่าทึ่งตลอดไปอ่ะจริงๆต่อไปข้อเก้าใครคือคนที่เราอยากขอบคุณในปีนี้แล้วก็อย่าลืมไปบอกขอบคุณเขาด้วยนะปีนี้เหรอจริงๆก็มีนะคะแล้วก็ไม่บอกหรอก <laughs> ไม่บอกหรอกเดี๋ยวหนูจะไปขอบคุณเองข้อสิบกฎข้อไหนที่เราตั้งไว้แล้วปีนี้เราทำได้ดีหนูไม่เคยมีกฎให้กับตัวเองเลยไม่เห็นเป็นไรเลยจริงถ้าตราบใดที่ผลลัพธ์มันยังดีใช่ไหมล่ะข้อสิบเอ็ดเป้าหมายข้อใดที่ตั้งไว้แล้วเลิกไประหว่างปีและพบว่าดีใจที่เลิกเป้าหมายนั้นเพราะมันอาจเป็นเป้าหมายที่ไม่ใช่และเป็นเป้าหมายที่ไม่สำคัญก็มีค่ะคือเป็นช่วงที่ที่โบ๊ทกับคุณตาเขาห่างหายจากการ stream แล้วหนูก็เลยรู้สึกเหงาหนูก็เลยค่อนข้างที่จะแบบหมดไฟในช่วงนั้นด้วยอันนี้คือเหตุผลหนึ่งแล้วก็หนูก็เลยหานู่นนี่นั่นพอหาแล้วมันไม่คลิกเหมือนกับที่เราผ่านมาแล้วมันดีอะต่อไปข้อสิบสองดีกว่า <laughs> ทักษะในตัวเราที่เรามั่นใจมากขึ้นในปีนี้เอ่อทักษะวาดรูปละกันวาดรูปอีกแล้วอะ <laughs> คือทักษะวาดรูปมันเป็น feel ที่แบบว่าเหมือนเราไม่ได้มั่นใจมากนะแต่คือสมมุติว่าเราแบบอยากวาดให้ใครคนอื่นเงี้ยเราสามารถวาดให้ได้อะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเราจะรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะวาดให้ใครขนาดตัวเองเรายังไม่พร้อมเลยอะไรเงี้ยข้อสิบสามเรื่องธรรมดาที่ทำให้เราสุขได้เป็นพิเศษในปีนี้คือเรื่องอะไรก็คือการได้พูดคุยกับทุกคนเป็นธรรมดาที่แสนพิเศษเลย <laughs> ต่อไปข้อสิบห้าเป้าหมายอะไรบ้างของปีนี้ที่ทำได้แล้วและทำได้บางส่วนลองจดออกมาก็เป้าหมายอะไรของปีนี้ที่ทำได้แล้วนะคะก็คืออุ๊ยก่อนสิ้นปีนี้หนูได้รับสิ่งดีๆที่หนูรู้สึกว่าทำได้แล้วก็อย่างเช่นอุ๊ยหนูเขียนเพลงได้แล้วหนูลองเอาสิ่งที่เคยดองไว้เอามาทำได้แล้วมันคืออะไรเป้าหมายปะหนูกลับมาไลฟ์ได้ถึงแม้หนูจะกลัวแต่หนูก็อยากกลับมาอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูก็ทำได้แล้วทุกคนจริงๆก็น่าจะมีหลายเรื่องเลยแต่ว่าเรื่องที่พูดได้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะใช่แล้วก็ปีนี้ได้ทดลองใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างล่าสุดเลยเราได้ทำ ซี เอส เอส หลอด Donate Go ทุกคนนี่ก็คือวันก่อนแบบล่าสุดเลยจริงๆแล้วหนูก็แบบเฮ้ยนี่เทคโนโลยีที่หนูได้เรียนรู้เออถ้าแบบใครดูไลฟ์นะคะจะเห็นหลอดสีเหลืองนั้นแล้วก็เราเปลี่ยนใจกับเรื่องอะไรในปีนี้ก็ <laughs> ก็เรื่องร้าย เออ เรื่องร้ายอีกแล้ว ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องร้ายหมดก็เราร้ายนี่ทุกคน แล้วก็มีเรื่องอะไรที่ในปีนี้ที่เราลองทำแล้วไม่สำเร็จแต่เราได้เรียนรู้จากกระบวนการที่เราทำก็คงเป็นการที่เราไปเจอคนใหม่ๆในช่วงต้นปีมั้ง น่าจะเป็นเรื่องนี้นะคะ จากข้อนี้ก็มุมมองเกี่ยวกับตัวเองเรื่องไหนที่เปลี่ยนไปและทำให้คุณยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นได้มากขึ้น หนูอะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปจริงๆ จากที่แบบช่วงที่พักอะไรเงี้ย ก็คือการปล่อยวางค่ะทุกคน ใช่ คือคำพูดคำว่าปล่อยวางอะหนูอะรู้ว่ามันเป็นยังไงอยู่แล้ว แต่ว่าพอกลับเป็นเรื่องทำช่องอะเราไม่เคยปล่อยวางเลย ขนาดที่การกลับมาก็คือไม่ใช่การปล่อยวางนะทุกคน แต่ว่าเราปล่อยวางสิ่งที่เราคาดหวังจากคนอื่น การหมดไฟของเรามันเกิดจากการที่เรากดดัน มันคือการกดดันที่เราอะคาดหวังผลลัพธ์จากคนอื่นอะดังนั้นเราต้อง happy ด้วย energy ภายในของเราอะใช่ จริงๆหนูก็ happy ด้วย energy ภายในนะ แต่ว่ามันเกิดความน้อยใช่ไหมล่ะ ทุกวันนี้คือเวลาไลฟ์เงี้ย แบบบางไลฟ์ที่แบบมันไม่มีคนมาดูด้วยซ้ำแต่ทำไมหนูถึงยังพูดอยู่หรืออะไรเงี้ย ก็คือหนูแบบหนูหนูก็สนุกของตัวเองอะคือหนูจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนที่เราพักอะไรเงี้ย เราเข้าใจบทบาทคนดูมากขึ้นว่าคนดูเป็นยังไงอะเออแล้วก็ปล่อยวางมากขึ้น จะแบบมองผลลัพธ์ที่มาจากตัวเรา แล้วก็ให้พลังบวกที่เป็นพลังบวกจริงๆ ที่ไม่ใช่คำพูดอะไรทำนองนั้น จริงๆแล้วมุมมองในตอนเนี้ยเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ วันพรุ่งนี้อะไรทำนองนั้น ไม่ใช่ปีหน้าแต่ว่าวันพรุ่งนี้เราก็อาจจะคิดเปลี่ยนไปแล้วอะทุกคน ดังนั้นไม่ว่าคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ <laughs> สามารถคิดได้เลยว่าฮิรุอาจจะเปลี่ยนไปในวันพรุ่งนี้ เออ ต่อไปข้อสิบเก้ากันดีกว่า รู้ตัวไหมว่าปีนี้เรามีความคิดอคติกับเรื่องไหนบ้าง ปีใหม่อยากลองเลิกอคติกับเรื่องนั้นไหม ปีนี้หนูมีความอคติกับเรื่องไหน จริงๆมันก็อาจจะมีนะ คือคำว่าอคติอะบางทีมันมันเป็นกำแพงที่ปกป้องเรานะเว้ย แบบเรารู้อยู่แล้วอะถ้าเราให้อคตินั้นเข้ามา มันจะทำร้ายเราอะเราก็เลยต้องตั้งกำแพงแบบนั้นขึ้นอะไรทำนองนั้น ส่วนเรื่องที่ยังมีอคติอยู่ก็คือตอนนี้นึกไม่ออก <laughs> ตอนนี้นึกไม่ออกนะคะ ข้อที่ยี่สิบ เรื่องอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วทำให้เรามีความสุขขึ้น เราตื่นเช้า เราออกกำลังกาย เพราะว่ามันมันส่งเสริมให้มันมีความสุขจากแบบสุขภาพร่างกายเราอะไรทำนองนั้น ใช่ นั่นแหละทุกคนย้ำอีกครั้งนะคะ ทุกคนสามารถไปกรอกสคสได้นะคะ ยังมีอยู่แล้วก็สามารถสนับสนุนฮิรุและอะไรต่างๆ ฮิรุก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะ เพราะว่าเราจะจบคลิปยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้จบคลิปแล้วนะคะ ใครที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่อิ่มคุ้มนะคะ ก็ไปย้อนดูคลิปย้อนหลังจากช่องเราได้นะคะ ไม่ว่าจะย้อนหลังแบบ full live นะคะ หรือว่าย้อนหลังแบบไฮไลท์คลิปนั่นเอง